ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก Minecraft หนึ่งร้อยวัน เตรียมตัวรับชมได้เลย
วันที่หนึ่งก็ตัดไม้สไตล์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะตัดไม้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ทำการฆ่าเจ้าวัว ก็ฆ่าทำอาหารเพราะว่าเรายังไม่มีอาหารกินเลย หลังจากนั้นก็ทุบอ้อยนะครับ ผมเจออ้อยก็โดมาเลยนะครับ ของฟรีนะ แล้วก็ทำโต๊ะคราฟนะครับ เพื่อที่เราจะคราฟอุปกรณ์เครื่องมืออะไรต่างๆนะโอเค ก็ได้มาแล้วก็ขุดหาหินเลยนะครับ โอเคก็ขุดหินไปก่อนนะ เพื่อที่เราจะเออมีของหินใช้ในอนาคตนะครับ เราก็ต้องขุดหินก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ครับอุปกรณ์หินที่เราได้ขุดหินมานะครับ ก็จะมีขวานแล้วก็ pickaxe นะก็จะเอามาแบบแค่นี้แหละเออ ลองฆ่าเจ้าหมูหน่อยก็ใช้ขวานขั้นเทพของเรานะขวานหินนะเออแล้วก็ฆ่าเจ้าแกะด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำเตียงนอนตัดต้นไม้เพิ่มเติม เรายังไม่ค่อยมีไม้นะก็ฆ่าแกะเพื่อที่จะทำเตียงนอนนะครับหลังจากนั้นก็ฆ่าอีกหนึ่งตัวเพิ่มเติมนะครับ แถมนะครับเออชอบแถมนะเออหลังจากนั้นก็เจอฟักทอง แบบอืมก็กดเอาไปก่อนนะเผื่อได้ปลูกนะครับแล้วก็ปลูกเจ้าอ้อยนะโอเคมีแค่นี้ก็ปลูกแค่นี้ไปก่อน พอค่ำมาก็ไปนอนนะครับต้องรีบนอนเลยเดี๋ยวซอมบี้จะมารุมกระทืบเรานะ วันที่สองนะครับก็ครับเตาเผาเพื่อที่เราจะเผาเนื้อวัวนะ ตอนนี้ก็ยังขาดทรัพยากรเนื้อก็ถือว่ามากอยู่นะโอเคแล้วก็ทุบเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อที่เราจะปลูกข้าวนะเออ เราต้องแบบเริ่มทำอาหารแล้วนะครับ ขี้เกียจล่าสัตว์แล้วเออปลูกข้าวแม่งเลยแล้วก็ใช้เมล็ดที่เรามีหลังจากเออที่เราทุบหญ้านะก็เอามาปลูกเลยนะครับ แล้วก็วางสแลบเพิ่มเติมนะครับตกแต่งขอบมันโอเคก็วางไปเลย วางอีกด้านด้วยฝนตกฟ้าผ่านะครับแบบอือผมตกใจมากๆเลยในตอนนั้นนะ อือหือ แล้วก็พอผมแบบอืม วางสแลบไปสักพักนะครับทุกคนรอชมนะมันจะมีเออฟ้าผ่านะแล้วก็มี ซอมบี้มานะครับรอดูนะทุกคน ผมรีบวิ่งไปนอนเลยนะครับกลัวตายนะเออรีบไปนอนเลยแม่งฟ้าผ่าผีก็มาวันที่สามก็เจอซอมบี้ที่ติดไฟนะครับก็ฆ่ามันทิ้งไปเลย หลังจากนั้น creeper ก็มาระเบิดตุ้มใส่ข้างหลังผมอืมไอเวเนย หลังจากนั้นผมก็ craft กล่องนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าของเราแบบมันเริ่มอึดอัดแล้วนะครับแบบของเยอะจะจัดเลย ก็ของใส่หีบแป๊บนึงนะครับโอเคเคลียร์ของในตัวก่อน แล้วก็มาตัดไม้นะครับโอเค แล้วก็ตัดอีกไม้สีขาวตอนนี้เราขาดทรัพยากรไม้อย่างมากเลย แล้วก็กินเนื้อแกะนะครับอือหือเราจะจัด หลังจากนั้นก็ตกแต่งพื้นดินนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเออเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็เผาไม้นะครับ เพื่อที่เราจะเออทำฐานนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็นอนนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วก็นอนเลย วันต่อมานะครับ เอาฐานที่เราเผานะครับ เพื่อที่เราจะเตรียมตัว ลงเหมืองนะครับ ก็จะขุดตามหาถ้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะขี้เกียจหาถ้ำนะ ก็เจอแร่ เออส่วนมากจะเจอแร่แต่ทองแดงนะครับ ไม่ค่อยเจอเหล็กเลยนะ ผมแค่ต้องการเหล็กเฉยๆนะครับ เพื่อที่เราจะทำ pickaxe เหล็กนะ โอเค ผมต้องการเหล็ก ต้องการเหล็กอย่างมากเลยนะ ขุดไปสักพักนะครับ ก็เจอเจ้าเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขุดมาเลยนะครับ โอเค แล้วก็ได้เหล็กมาแล้ว โอ้โห โคตรดีเลยนะครับ โอเค pickaxe พังแล้วก็ต้องกลับบ้านนะ โอเค ถือว่าการขุดตามหาแร่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นำเหล็กมาเผานะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ไล่ปักท็อตนะครับ เพื่อที่จะ เออจะตามหา อืม ผมจะตามหาถ้ำนะครับ แต่ว่าตามหาไม่เจอนะ แต่ว่าเจอทะเลทรายนะครับ ผมเลยมีความคิดที่จะ เออตามหาพีระมิดนะ โอเค ก็ไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะ ต้องรีบไปนอนเลย วันที่ห้าก็ออกตามหาพีระมิดนะครับ ก็ไล่ฆ่าเจ้าไก่หน่อย เผื่ออาหารเราหมดนะ โอเค ก็ฆ่าไก่ให้หมดเลยนะครับ ในละแวกแถวนี้นะ ฆ่าแบบ ไม่เว้นชีวิตแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ฆ่าแม่งให้หมดเลย ตามหาพีระมิดนะครับ แต่ว่า อืม ผมตามหาไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ดันไปเจอเออหมู่บ้านนะครับ อืม แบบ ก็ใช้ได้ใช้ได้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่เจอพีระมิดแต่ว่าเจอหมู่บ้านก็โอเคอยู่ เจอกล่องนะครับ ก็ดูสิ ก็มีของที่แบบ โอเค ก็ถือว่าดีอยู่นะ ก็ขุดมาเลย เราเป็นสายแบบโจรใจบาปนะ เหมือนช่องพี่เค พีเคบ็อกนะ อืม เขาว่าขโมยเจออะไรก็ขโมยแม่งเลยนะครับ ต้องการทรัพยากรอย่างมากเลย อือหือ แบบสายโจรใจบาปที่แท้ทรู โคตรขี้ก๊อปนะครับคำพูดเนี่ย เจออะไรก็ขุดไปนะครับ เพราะว่าเราเออในบ้านเราน่ะแม่งโคตรจนเลยนะ ขึ้นไปนอนนะครับ แต่ว่าจะเจอ skeleton นะครับ เราก็เลยนอนไม่ได้นะครับ แล้วก็นอนได้แล้วนะครับ ต้องรีบนอนเลยนะครับ กลัวซอมบี้มันจะมาเยอะกว่านี้นะครับ โอเคก็นอนเลย วันที่หกก็ครับ ก็เจอซอมบี้นะครับ แต่ว่า ซอมบี้ฆ่าผมเกือบตายนะครับ แบบโคตรเสียวเลยในตอนนั้นนะ หลอดเลือดน่ะ เหลือแค่ครึ่งหัวใจเองนะครับเนี่ย หลอดเลือดแบบโคตรน้อยเลยแบบ กินเนื้อก่อน เพื่อที่เราจะรีเลือดได้นะ โอเค หลังจากนั้นก็ปลูกเมล็ดข้าวนะครับ โอเคก็ปลูกไปเลย แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ให้มันโตเร็วขึ้น ขุดดินนะครับ เพื่อที่เราจะทำฟาร์มเอ่ออ้อยนะครับ หรือฟาร์ม sugar cane นะครับอืมก็ทำน้ำ infinity ไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เอาอ้อยมานะครับ มาปลูกในบ้านของเราในละแวกบ้านของเรานะโอเค ก็จะปลูกแบบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ไปนอนนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ ก็ไปนอนเลย หลังจากนั้นก็ มาตกแต่งใช้ slab หินนะครับ โอเค แล้วก็เผาเนื้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เก็บของใส่หีบนะครับ เพราะว่าของเยอะจะจัดเลย หลังจากนั้นก็มาทุบข้าวแล้วก็ปลูกเมล็ดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละ
วันที่แปดผมก็ได้ไปตัดต้นไม้
ทำลายป่า ผมก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยตัดต้นไม้ไปเรื่อย
และผมก็ใช้เวลาในการตัดต้นไม้เป็นเวลานานจนขวานผมจะพังละนานแล้วผมก็ตัดไปเรื่อยๆจนมันค่ำแล้วผมก็จะนอนเพราะว่ามันค่ำแล้ว วันที่สิบถึงเก้าผมก็จะคราฟไม้เพื่อจะเอาไปทำบ้านผมจะทำบ้านชั้นเดียวเพื่อมันอยู่ง่ายแล้วผมก็ต่อต่อไปเรื่อยๆผมก็ต่อไม่ได้สักพักจนมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ผมทำโครงบ้านเสร็จแล้วผมก็มาต่อกระเบื้องนะครับเพื่อจะให้ผมสร้างบ้านได้ดีขึ้นนะครับจนผมเสร็จแล้วผมก็จะไปต่อเสาบ้าน จนผมต่อเสาบ้านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วผมชิบหายแล้วบล็อกไม่พอแล้วผมก็มาเอาอีกในตัวผมแล้วก็ต่อไปอีกและผมก็มาแกะเปลือกไม้ที่เสาบ้านของผมเพื่อให้มันสวยงามดูดีนะครับคุณผู้ชม เสาอื่นๆก็จะทำเหมือนกันนะครับจะให้ต่อเป็นสามบล็อกซึ่งมีสี่มุมสี่ด้านแล้วก็มาแกะเปลือกไม้สี่มุมสี่ด้านนะครับ หลังจากนั้นแล้วผมก็มาต่อเป็นขอบบ้านอีกนะแล้วก็ตั้งประตูมาอีกหนึ่งบานสองบานนะฮะจนผมใช้เวลาสร้างบ้านเป็นค่ำมืดตื่นตาในหนึ่งวันของวันที่เก้าถึงสิบอันนะ ซึ่งผมใช้เวลาในการสร้างบ้านนานมากจนผมเบื่อแล้วแล้วผมก็ต้องหิวข้าวมากเลยตอนนี้จนผมก็ต้องสู้เพื่อคุณผู้ชมนะแล้วพวกผมก็มาขุดทรายเพื่อจะไปทำกระจกบ้าน
คนพากย์เมื่อกี้เขาไปกินข้าวซึ่งเออสไตล์การพากย์ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคก็มาต่อที่เรามาทำบ้านเหมือนเดิมก็วางหลังคาให้มันเสร็จรวดเร็วไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาใส่กระจกตอนนี้ฝนตกฟ้าคะนอง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญจัดๆเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปนอนนะครับ เพราะว่าเออ ผมกลัวผีมากระทืบผมนะครับ เช้ามาครับก็มาฆ่าเจ้าแกะน้อยนะครับ มันไส้นะครับ มันขวางทางจริงเลยฆ่าเจ้าหมูด้วยนะครับ แถมนะ แล้วก็นะครับมาเข้าบ้านปักท็อตนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นแล้วนะโอเค หลังจากนั้นก็มาปลูกที่ดินนะครับ เพราะว่ากลัวตกน้ำนะครับ แบบแถวนี้แบบมีแต่น้ำมากๆเลย มีแต่น้ำนะเออ แล้วก็ทุบเตียงนอนเพื่อที่จะย้ายของเข้าบ้านนะครับ เนื่องจากว่าเรามีบ้านอยู่แล้วเราก็ต้องย้ายของสิเออ ย้ายกล่องมาด้วยนะ ก็ทุบกล่องเลยแบบของโคตรเต็มนะครับ ของเต็มโตเลยนะ เอามาอีกกล่องนึงนะครับ แล้วก็เอาโต๊ะคราฟนะครับ โอเคก็ทุบโต๊ะคราฟแล้วก็เอาเตาเผามาด้วยนะ หลังจากนั้นก็วางกล่องแล้วก็เอาของใส่หีบนะครับ สไตล์ผมนะครับเออ แล้วก็กินขนมปังนะครับ เพราะว่าหลอดเลือดอาหารเราลดลง ตกแต่งพื้นที่ในบ้านของเรานะครับ ด้วยการใช้ที่ขุดดินนะโอเค ตัดต้นไม้เพิ่มเติมเพื่อเราจะมีไม้นะครับ โอเค ก็ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปยาวๆเลย พอค่ำมานะครับ ผมก็ต้องรีบไปนอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกซอมบี้มากระทืบเรานะครับ ไม่ทันใดครับก็มีพวกฝูงซอมบี้ทั้งหลายมากระทืบผมนะครับ แบบไอสัตว์ต้องรีบวิ่งเลยนะครับ กลัวตายนะครับ เข้าบ้านสิครับรออะไรโอเครีบเข้าบ้านเลย โอ้โห สุดยอดมากเลย วันที่สิบสองครับก็มาเจอเจ้าแมงมุมนะครับ ก็ข้ามไปเลย ก็ข้ามไปตายแป๊บเลย แล้วก็ว่ามาเออมาปลูกต้นอ้อยนะครับโอเค แล้วก็ตามหาเออ ผมจะเออตามหาถ้ำนะครับ แต่ว่าไม่เจอนะครับ แต่ว่า มาเจอฐานเฉยเลยนะครับ ซึ่งเออก็ขุดไปแหละของฟรีนะ ซึ่งผมน่ะ ไม่เจอถ้ำนะครับ ก็ต้องกลับบ้านนะ เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ เออถ้ำหายากชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมแบบหายากเกินนะ เออมาทุบอ้อยก่อนเลยนะครับ ระบายอารมณ์นะ โอเค ไม่เจอถ้ำก็มา นอนนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วก็มานอนเลย โอเคนอนเลย ต่อมาวันที่สิบสามนะครับ ก็มาปลูกอ้อยนะครับ โอเคก็ปลูกไปเลยนะ หลังจากนั้นนะครับก็มาวางกล่องเพิ่มเติมนิดหน่อย เป็นกล่องสำหรับอ้อยนะโอเค ก็มา ขุดลงเหมืองนะครับขุดไปใต้ดินครับเผื่อมันจะเจอเหมืองนะโอเคก็ขุดหาแร่ไปงั้นแหละเออ ขุดไปสักพักก็เจอเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ขุดเหล็กไป แต่ว่าอยากเจอถ้ำมากกว่านะเออไม่เจอรูถ้ำเลยอะไรครับเนี่ย ขุดไปสักพักนะครับ ก็เจอลาพิสนะครับโอเค ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เราก็ได้ลาพิสมาแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาในการ หาถ้ำนะครับ ก็หนึ่งวันเลยครับ จนไปถึงวันที่สิบสี่เลยนะครับ แบบยังหาถ้ำไม่เจอเลยนะครับ แบบ โคตรยากเลย ผมขึ้นมายังเมืองของผมนะครับ เมืองใต้โลกไมครับมาปักท็อตนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างนะครับ ก็เลยมานอนนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วก็รีบนอนเลย ต่อมาวันที่สิบห้าก็มาเจอน้องเขียว creeper ก็ใช้ขวานข้ามเลยนะครับ ก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทุบข้าวระบายอารมณ์นิดๆนะครับ ผ่อนคลายนะก็มาทุบข้าวแล้วก็ปลูกเมล็ดข้าวของผมนะครับมึง หลังจากนั้นก็ของใส่หีบนะครับ แล้วก็เผาเหล็กนะ เพื่อที่เราจะทำชุดเกราะ ตอนนี้เราแบบยังไม่ไม่เออ มันยังไม่มีเกราะเลยนะ แบบโคตรแบบโคตรบางเลยนะครับ โอเค ก็สวมใส่ก่อนนะครับ เราก็มีเกราะเลี้ยวนะครับ ขอแอคหน่อยละกันนะผมมีเกราะทั้งตัวแล้วครับ มีทั้งดาบเหล็กด้วย แล้วก็มาคราฟลวดนะครับ ผมจะทำฟาร์มวัวนะ เออ ก็มาวางรั่วไว้นะครับ โอเค นอนเลยนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วก็ไปนอนเลย วันที่สิบหกนะครับ ก็มาทำฟาร์มวัวของเรานะครับ ก็เสร็จแล้วนะ ก็เหลือแต่เอาวัวมานะ โอเค ก็ฆ่าเจ้าหมูนะครับ มึงมาทำไม ตายไปดิ โอเค พาวัวของเรามาเข้าคอกกันนะ โอเค มาเร็วดิ โอเค แล้วก็ได้วัวมาแล้วนะครับ มีเจ้าแกะมาด้วย มึงมาทำไมไอ้แกะ เดี๋ยวขอปิดรั้วก่อนครับ แล้วก็ทำการสังหารเจ้าแกะ อืม มาทำไม ก็ตายไปดิครับ แล้วผมก็ให้ข้าวเจ้าวัวนะครับ ผสมพันธุ์กันให้มันได้มีลูกมีหลานให้เราได้กินเนื้อหลานนาโอเคมาวางขนแกะไก่นะครับเฮ้ยขนแกะแกะนะครับ มันจะขึ้นออกได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โอเคก็ประมาณนี้แหละ โอ้โหโคตรดีเลย สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทุบไอ้หานี่ออกก่อนนะครับ มันเกรียงตานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการทุบอ้อยนะ เนื่องจากมันโตแล้วเรามีผลผลิตที่เยอะมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำการเอาอ้อยใส่กล่องนะครับ เสร็จแล้ว วันที่สิบเจ็ดก็มาทุบข้าวแล้วก็มาปลูกเมล็ดข้าวเล่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ หลังจากนั้นก็เพื่อนผมก็มานะครับ แถมมันยังมาพังข้าวผมอีก ไอเวนเอ้ย แล้วก็มาฆ่าวัวนะครับ จากจากนั้นก็ล่อไก่เพื่อที่เราจะทำฟาร์มไก่ครับ ผมจะเลี้ยงไก่เลี้ยว ผมเลยปล่อยให้ไก่ผมลงไปในน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะรอให้ฟ้ามันสว่างนะครับ เออ มันจะไม่ได้หนีไปไหนนะ แล้วผมก็มาฆ่าไอ้พวกหาซอมบี้ที่มันจะมากระทืบผมนะครับ อืม ก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้หมดเลย โอเค ก็ให้เพื่อนช่วยตีด้วย วันที่สิบแปดนะครับ ก็ เออทำไมไก่ผมเหลือแค่ตัวเดียว เออ อะไรครับเนี่ย โอเค ก็มาสร้างฟาร์มไก่ของเราต่อเลยนะครับ วางรั้วอะไรไปนะครับ เออ แล้วก็วางขนแกะนะครับ มันจะได้ขึ้น แล้วก็ออกได้สะดวกสบายนะ เออ เสร็จแล้ว แล้วก็ล่อเจ้าไก่มานะครับ โอเค มีสองตัวพอดีเลย สองตัว เข้ามาดิ โอเค แล้วก็ได้เจ้าไก่มาเร็วนะครับ โอเค ผมก็ให้เพื่อนผมตกปลานะครับ ก็ให้เพื่อนผมตกปลาไปชิวๆเลยนะ หลังจากนี้ทุกคนรอชมนะ เพื่อนผมน่ะ ตกได้อ่านม้า
เฮ้ยได้อ่านมาได้อ่านมาได้อ่านมา
เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ
อ่านมาอ่านมา
เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมได้อ่านม้าว่ะ เฮ้ย เพื่อนผมตกได้ เอ้ย อ่านม้า แล้วก็มีม้าขี่แล้ว
แต่อ่านมามาแล้วผมก็ขี่อย่างสบายใจไม่เว้นแต่เพื่อนผมยังเมินดูแล้วก็มาเจอ skeleton ผมก็ฟาดไปหนึ่งทีผมก็เข้ามาช่วยแล้วผมก็ตีเพื่อนผมหนึ่งทีแล้วก็ไปนอน
รอชมวันต่อไปได้เลย
พอตื่นมาผมก็ใส่แมงมุมอย่างเดียวแล้วก็เพื่อนผมไม่ทำหาอะไรขี่แต่ม้าอย่างเดียวเลยนะครับจังหวะนี้กระโดดไปกระโดดมาผมวินหัวมากเลยผมก็มาตัดอ้อยอย่างสบายใจมากเลยนะเพราะว่าไม่มีผีไม่มี
ไอเวนี่ขี่แต่ม้าว่ะ วันวันเอาสิขี่แต่ม้านะครับ ดูมันทำดูมันทำ
skeleton ผมก็มาให้อาหารวัวนะเพื่อจะให้มันผสมพันธุ์กันแล้วผมก็จะคิดว่าจะลงเหมืองกับเพื่อนผมนะ แล้วก็รอเพื่อนผมมาน่ะมันมาแล้วเสื้อเขียวนะ แล้วก็วิ่งไปแล้วเพื่อนผมก็ขุดอย่างสบายใจมากเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเจอทองมันน่าจะเจอโอ้มันเจอเพชรนะคุณผู้ชมและมันก็ขุดเพชรไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้กี่ก้อน แล้วมันก็โยนเพชรมาให้ผมนะคุณผู้ชมแล้วก็เจอ redstone อีกนะคุณผู้ชมแล้วก็ขุดไปอีกหนึ่งสองสามบล็อก โอ้แล้วผมก็ craft pickaxe เพชรนะครับจังหวะนี้เออโอ้ไม่รู้ว่ามันจะขุดอะไรได้ pickaxe เพชรก็มาดูประสิทธิภาพมัน pickaxe เพชรมันก็สามารถขุด obsidian ได้นะคุณผู้ชมจังหวะนี้ก็ขุดไปเยอะๆเผื่อจะได้ทำประตูนรกและผมก็ obsidian มาทำประตูนรกอย่างที่พูดไว้นะแล้วก็จะหาไฟมาจุด obsidian นะเพื่อจะทำเป็นประตูนรกไล่เสื้อเขียวทำควยเลยไม่ได้นะไอสัตว์ และผมก็จะ craft เป็นที่ enchant ของไม่ว่าจะเป็นดาบเรืองแสงขวานเรืองแสงนะคุณผู้ชมผมก็จะมาตั้งไว้บริเวณนี้แล้วก็จะเข้าไปนอนกับเพื่อนผมราตรีสวัสดิ์คุณดู ขอโทษที่ทำไม่ให้ได้หนึ่งร้อยวันเพราะว่าเพียนที่กูเต็มโทรศัพท์กูกา